กลับมาอีกแล้วครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้นะครับจะเป็น สี่ ท่าเบิร์นข้ามปี อี พี ห้า ครับ
อ่า
อย่าลืมนะครับ ใครไม่ไหวทำตามผม ใครฟิตทำตามครูเคนครับ
ได้ครับ
ไปท่าแรก
โอเคท่าแรกครับ เราจะเริ่มจากการชกมือออกไปพร้อมกับแยกขาไปด้วย สลับกันซ้ายขวาเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้ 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 ชกมือไหน ขาข้างนั้นแยกออกไปฮึบฮึบแบบนี้
ใครทำเร็วได้ทำเร็วเลยนะ
อ่า
แต่เราจะทำให้ดูช้า
ช้าช้าๆโอเคหมัดซ้ายเอ้ยหมัดขวาก่อน ไปครับ let's go ฮึบนับหนึ่งอึบนับ
สองพยายามบิดเอวนะครับ
นับสามฮึบนับสี่ฮึบนับห้าอึบนับ
หก
อึบนับ
เจ็ด
อึบนับ
แปด
อึบนับเก้าและสุดท้าย
สิบโอเค
ต่อไป
ท่าที่สอง
ท่าที่สอง
ครับ
เราจะจ็อกกิ้งเบาๆ แต่ทีนี้ว่าเราจะไม่อยู่กับที่ เราจะ movement ไปด้านซ้ายด้านขวาด้วย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วทำ step ให้มันต่อเนื่อง ใครที่
ใครที่กระโดดไม่ได้ทำตามผม
เออ
แค่เดินไปด้านข้างห้าจังหวะ
โอเค
ไปสิบครั้ง
สิบครั้งนะครับนับอย่างนี้เลยนะหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เลยดีกว่า
โอเคมา
โอเค let's go ไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบโอเค
เล่นซักกับลืมท่าที่สาม
ครับ
โอเคไปต่อกันที่ท่าที่สามท่านี้นะครับเราจะกระโดดตบใต้ขา
ครับ
แบบนี้ใครที่กระโดดไม่ไหว
ก็แค่ยกขึ้นมาครับ
อ่าโอเคไปครับ let's go
ใครกระโดดไม่ไหวมือกว้างๆหน่อย
สอง
สร้างจังหวะของตัวเองได้เลยนะ
สี่
ไปครับ
ห้า หก
ไป
เจ็ด
เออแปดไป
เก้าและสิบครับ
โอเค
โอ้โหต่อไปท่าที่สี่ครับท่านี้นะครับเราจะแยกขากว้างๆหน่อยนะครับเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้โน้มถ่ายน้ำหนักได้แม่นแน่นๆนะครับ balance เราจะได้แบบไม่เป๋ไปเป๋มานะครับทุกคนโอเคสิบครั้ง
ไป
let's go ฮึบหน หนึ่ง
คือถ้าใคร
สอง
ไหวนะครับ แข็งแรง
สาม
สเต็ปตามครูเคนได้เลย
โยก
โยกตัวนิดนึงแต่ถ้า
สี่ โยก ห้า
ใครที่ไม่แข็งแรงข้อเข่าไม่ดีก็
โยก หก
หาที่จับนะ
โยก เจ็ด
แล้วก็
โยก
เตะด้านหลังขึ้นมา
แปด โยก
ช้าๆ
เก้า
ตามจังหวะตัวเอง
โยก สิบนี่เป็นไง
อ่า
ง่ายๆ สบายๆ
ง่ายๆ ถ้าง่ายๆนะครับ ก็เล่น คิดว่า ยี่สิบ ครั้งกำลังดี
ได้ครับ
ต่อท่านะครับ เล่นสักสามเซต
ใช่ยี่
พักระหว่างเซตสองนาที
ใช่ครับ เราจะเล่นเราจะนับเป็นจำนวนครั้งก็ได้ หรือใครอ่าจับเวลา
จับเวลา
สามสิบ วิ สี่สิบห้า วิ หรือ หกสิบ วิก็ได้ทุกคน
ครับ
โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ Health Me Fit ครับ
Help me fit ครับ
โอเค เจอกัน อี พี หน้า